พอแล้วครับ ดอกงามๆนะครับ ดอกตูมมันๆครับมื้อนี้ครับช่วงสายๆเห็นไหมครับ
มันออกตอนไหนเนาะ อุ้ยดอกแม่ ขาอุ่น
ใหญ่แฮงครับเบิ่งเนี่ย
เลย ดอกก็บ่ยุ่ง ที่ปลูกใส่มีดนี่มันแม่น
มาแล้วครับจังกะสีได้ไหมดอกใหญ่ๆครับ
กำลังเป็นเห็ดตามหาของมื้อนี้เลยค่ะ
เหมือนเฮาได้ไปอยู่พุ่นเนาะอยู่จังหวัดน่านกับบ่าวไทบ้านเลย <laughs> สวยมากครับ แต่ละดอกเน้นๆเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบกับผมกับสาวหลั่นคือเก่ามื้อนี้เฮาอยู่กันที่ภูพลานสูง มื้อนี้เฮามาสายก่อนมื้อนี้เฮามาสายหน่อยเนาะเพราะว่าไปสอบรถนะครับตอนนี้เวลาประมาณ10โมงกว่าแล้วนะครับขึ้นมาภูช่วงสายๆมาลุ้นเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิมาบ่เนาะไป
ไปค่ะ
พอแล้วครับ ดอกงามๆนะครับ ดอกตูมมันๆครับมื้อนี้ครับช่วงสายๆครับสองดอกแรกครับมันๆสำหรับช่วงสายๆ
งามจนเนาะ
อยู่ห่างกันครับบ่ใกล้เห็นบ่อันนี้ บ้านแต่มือคืนแล้วแต่มือบ้าน มองออกมองบ่เนาะเห็ดครับออกไปเรื่อยๆบ่ได้ออกพร้อมกัน มื้อนี้ก็16ครับ กรกฎาคม2565อยู่ที่ภูพลานสูงช่วงสายๆพร้อมกับประยุกต์กับสาลันครับ นี่ กระตาไม้ครับ <laughs> นี่ จะลองกระตาไม้เลย
จุ่ม
นี่ครับดอกนึงครับ สวยงามมากเลย สดๆ ความสดเงาเป็นปากกายเลยเนาะเห็ดใหม่ๆนะครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ
มาปล่อยตอนจุ่มเลยนะ
จุ่มหมู่ว่าน บ่ได้ย่างโซนนี่
ย่างลงไต
แม่นย่างโซนไต่บ่คิดว่าทั้งถึงกระจกก็ออกคือกัน โอ้หมู่ว่านนี่คือสิพอดีเลย จุ่มงามๆ ถือว่าหมานอยู่ครับ
เพิ่งมาเนาะ
ถือว่าเข้าสาย <laughs> มาจนใกล้สายเลยนี่ ครับ พอแล้วครับ จักดอกน้อยนี่เนาะ
สองดอก ออกบ่ทันหนาแหม
ก็ยังออกน้อยแท้
กำลังออกบ่ หรือจั่งใด
เอาไหมครับ ดอกงามดอกสดอีหลีครับ เห็ดผึ้งชนิด เห็ดระโงกชนิดนี้เนาะ
จ้ะ จะได้ออกบ่หนา
ขึ้นกล้องแฮงครับ ความสดต้องยกให้เขาเลย งามเหลือใจอีหลี ครับ ปิดไว้นะครับ หม่องเฮาเคลียร์ โอ้ กุ้งโดง
ดอก
ดอกงามนะฮักอยู่ เห็ดเผิ้งกระจ้อนใหญ่ครับ ดอกหนึ่ง
จ้อนขาว มันออกตอนไหนเนาะ อุ้ย ดอกแม่ ขา
ใหญ่แฮงครับ เบิ่งเนี่ย ตรงคนยาก เออ กำลังกินเลยซ้ำนี่ ดอกงามแฮงครับ
โอ้ แกงดอกเดียวก็อิ่ม
แน่นอนแหละครับ สุดยอดเลย น่าจะรวยอีหลี
คันว่าเฮ็ดได้ก็งามของเพิ่นอีหลีเนาะ
โอ้ ขา แกงอิ่มอีหลีดอกเดียวเห็นบ่
อิ่ม
นั่นแหละ ตัดสเต็ปครับ วิธีกินกะ
ลอกค่ะ
ลอกขาออกสิครับ
ลอกมันอ่อนนี่
ดอกงามอยู่ ส่ำนี้กำลังแซ่บเลย
โอ้ สี่ดอกเลยเด้นี่
ปาด
เสียง
แสดงว่าหวยงวดนี้สิมีสี่บ่นี่
เดี๋ยวว่าหลาย
กระโดนพอเทื่อครับ เริ่มห่างแล้วเนาะ คิดว่าเห็ดระโงกมันอาจจะออกบ่ทันหนาหรือจั่งใดครับ
ยากเนาะ
ก็จะได้แต่ละดอกครับ
ออกหน่อยเนาะ
มีจีมาโลด มันสิหาขา เอาแฮงครับ เหมือนฝนสิตกเลย เอาสุดๆเลยมื้อนี้ครับ ฮ้อนแฮง เห็นบ่ครับ พูน เอ้ย ดอกงามแฮง เบิ่งพี่น้องครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เบิ่งดอก
ฉ่ำแฮง ดอกงามอีหลี
ตอนแรกนี่คือสิขึ้นดอกแล้ว
แม่น ครับ นั่น
ดอกบ่ค่อยใหญ่ ไข่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ เห็ดละโงกแดง
เฮ้ย กำลังออกไหม
ฮะ
กำลังขึ้นเด้นี่ ออกเป็นโซนครับ บ่ได้ออกทั่วไป หาเป็นหม่อง
เป็นหม่องเคยเก็บเนาะ ไข่คือบ่ทันสมบูรณ์แบบอยู่ อุ้ย
ออกไปทางสั่น
สั่น
แม่น
อุ้ย ถ้าแม่นว่าเป็นจุ่มให้บานจุ่มเนาะ
เป็นหมู่ใหญ่เลยเนี่ย
ดอกนี้หมู่ใหญ่เนี่ยจะเสียดายมาก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดอกบ่อยู่หั่นล่ะ
เห็ดละโงกแดงจ้ะ
ครับ ดูใต้ดินเลยนะครับ
ยุงมาเด้อ ยุงมาเด้อ เฮ้ย เขาเลย ไข่เห็ดละโงกแดงมันเป็นฟ้าๆ คือเห็ดละโงกขาวไง บ่คือเห็ดละโงกเหลือง ดอกใหญ่แฮงจ้าดอกนี้
ขาเบิ่มเลยเนาะ โอ้
คือสิหุ่มดอกใหญ่เนี่ย
เห็ดละโงกเหลืองครับ
ยังฮอยเก่าอยู่เลย
แม่น คนบ่เข้าเด้ โซนนี้ มันไกล เห็ดไข่เขียวครับดอกหนึ่ง
ปลูกดอกเดียวจ้ะ
เห็ดปวกเดียวครับ
เจอดอกหนึ่งจ้า
กำลังตุ่มๆ เลย
กำลังออกใหม่ เห็ดผึ้งหยัง
ผึ้งเตี้ย ครับ เห็ดตัวนี้กำลังออกครับ
ผึ้งแดงขาลายจ้ะ
แม่น อยู่บนนี่แหละครับ ภูพระลานสูง ครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ แน่นอนมากครับดอกนี้ เจอคือข้างทางลงเลย
ถนนเลยจ้ะ งามเลยเนาะ
แม่น เมื่อวานที่ดอกตูมงามมากเลยล่ะ
แต่บ่เข้าใจว่าคือออกดอกเดียว
จะกลายเป็นเห็ดละโงกเดียวละมั้ง เห็ดผึ้งขาวดอกหนึ่งครับ เออ
ที่จะออกง่าย
ใครว่าบ่มีเนาะ ออกอยู่แต่ห่างๆ นี่เรียกว่าเห็ดกอ
แดงหน่อยจ้ะ วงอันนั้นหอยทาก หอยทาก แต่งามเด้
พอได้เก็บอยู่ครับ ลุ้นกันต่อครับ เก็บไปเรื่อยๆ ช่วงบ่าย โอ้ เห็ดเผิ้งเหลืองดอกนี้งามแฮงครับ เห็ดเผิ้งเทียนใหญ่ครับ ดอกหนึ่ง ปาดติโถ โอ้
ตูมสิส่ำใดจ้ะ
แม่น
แข็งตื้อเลยเด้อ
เห็นดอกขาวดอกนึงครับ ข้างทางเลย ออกหลายๆ แน่ก็บ่ได้เนาะ เก็บพี่น้องเบิ่งม่วนๆ นำกันนะครับ
มันสิวายแล้ววะ คันออกแบบนี้
วายแซ่บ ดอกหนึ่งนะ
จริงจ้ะ
เห็ดน้ำหมาก ช่วงนี้ฝนบ่ถืก คือจั่งใด แห้งๆ เนี่ยแปลกๆ นะครับ แต่ก็
เปียกอยู่เด้อล่ะ
ออกพอได้เก็บอยู่ คุณนะครับ เห็นบ่
งามอยู่ดอก นี่
คอมันหัก ว่าบ่คือกินติ
นี่ค่ะ เก็บแต่สา แกงแซ่บ
เห็ดเผิ้งแดงขาลายเด้ ดอกนี้แต่คลิปกันนะ
โอ้
แต่มันดอกใหญ่แฮง โอ้ยครับ เหลือครึ่งเดียว
บ่แม่นทางพี่บ่ออก
ว้าว เห็ดแดงกอดอกใหญ่ๆ เด้อครับ สวยงามมากเลย
ดอกแรกเลยเนาะบ่าวยง
แม่น มันๆ ครับ
จ้า มันมา นี่ดอกไหนนี่บ่
ดอกใดก็ได้ครับ เก็บเลย
โอ้ยขา
เบิ่งขา มันหมานครับ ขาอันตันเลย พี่ ครับ กำลังบาน
โอ้ นี่จุ่ม
ดอกมันหล่มมากกว่าเนาะ เขาย่างเหยียบมากกว่า คือใด
ฝนตกแฮง
มาแล้วครับ จังกะสีได้แหม ดอกใหญ่ๆ ครับ
กำลังเป็นเห็ดตามหาของมื้อนี้เลยเด้อค่ะ
เหมือนเฮาได้ไปอยู่พุ้นเนาะ อยู่จังหวัดน่านกับบ่าวไทบ้านเลย
<laughs>
มาละเด้อ มาละเด้อครับ
อุ้ย ดอกจ้า
ดอกตุ้มๆ ขึ้นมาโชว์นะ หยิบขึ้นมาเลย เบิ่งขาเดี๋ยวส้นขา เออ นั่นล่ะ ขาขาวๆ สิครับ ว้าว
ขาวๆ เลยนะ
มันๆ
จ้า งามเนี่ย
โอ้โห
ดอกงามแฮงจ้า ดอกนี้ น่าออกใหม่บ่
ครับ เปิดออกมา ฟึบ ว้าว เห็นบ่น่ะ
แดงไฟวาย
นี่จังซี่เลย ดอกตูมงามมากเลย เพิ่งจะออกใหม่
แม่นค่ะ
ขาหักซ้ำ ตูมนึงครับ กำลังขึ้นมาเลย เก็บกันยาวๆ เลยครับ
ได้เห็ดไรจ้า เขาหาละโงก ทั้งมีเก็บเห็ดปวก มันแม่นอยู่บ่ ดอกก็บ่ยุ่ง เก็บเห็ดปวกใส่มีดนี่มันแม่น
ก็ได้อยู่ครับ
ฮะ
ได้อยู่
เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ
ไปจากด้านนอกเข้าไปด้านในครับ
แม่น ต้องเบิ่งขาก่อนนะ มันบ่มีเสียมเนาะ เดี๋ยวค่อยดึงออก เพราะมันแนมบ่เห็น
เห็ดปวกชนิดนี้ขาจะบ่ลึก ขาสั้นๆ
แม่นจ้ะ สิเอาง่ายแน่
มันคือพวกเห็ดปวกไฟเด้
ฮะ
เห็ดปวกไฟบ้านเฮานี่ เอายาก
ต้องเอาถึงเลยเนาะ เอาขึ้นไปเห็ดปวกออกสิ
ออกเมื่อวานนี่นี่ ออกเมื่อวาน
กำลังออกบ่
แม่น
มันก็เรียกเห็ดปวกขาโป่งเนาะ เห็ดปวกขาว
แม่นครับ
ใส่กระตาก่อน
หอมแฮง
หอมจริง
ดูกันจะๆ ไปเลยครับ
ทางไหนมาอยู่
เอาเราไปก่อนครับ จั่งค่อยไปทางพุ้นครับ จั่งค่อยวนพุ้น
สิไปเบิ่งของดีที่งามๆ นำกัน
ถือว่าเป็นครั้งแรกอยู่ที่ภูพลานสูงเลยครับ นาจะหลวยครับ <laughs> มาเก็บเห็ดปวกจั่งซี้ ใครจะเชื่อ
สิพอเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวมีปวกมา มีเห็ดแบบนี้อีก ได้อยู่เด้อ บ่ได้ปูใด แต่ฝนตกใส่
ฝนตกใส่
นี่ค่ะ
ครับเออ
ขา
หอมแม่งเนาะ
แม่นจ้ะ นี่ขาใหญ่ๆที่กำลังขึ้นดอกกำลังออก
มันตบท้ายด้วยสองดอกนะครับ
เห็นบ่คะ
เห็นอยู่ครับต้องเก็บเลยครับ โอ้
มาเบิ่งกันจ้า
สาวหลานมาแน่ครับเออเห็ดมื้อนี้เฮาหลากหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ ช็อตพิเศษเลยครับมื้อนี้มัน
<laughs> เห็ดปวกใหญ่ เห็ดน้ำอ้อยจ้า โอ้ย ดอกนี่สวยแฮงจ้ะ
ดอกงามแฮงเนาะ
แม่น
เดี๋ยวได้ไหมครับ เอาครับ สุดยอดแล้วครับ
สีสดเนี่ย
ดอกตุ้มๆเลย เห็ด
กำลังออกเลยนะเนี่ย
กอแดงใหญ่
หนาดีค่ะ นี่จ้ะดอกนี้ สามดอก
สวยมากครับ แต่ละดอกเน้นๆเลย หลังแหล่ต้องสองดอกครับ หลังอ่อน โอ้ย มีหลายไข่ตัวนี้
เขาบ่ได้เอิ้นไข่ เขาเอิ้นจูม
ปิดไปครับ เราจะคัดดอกตุ้มๆที่สวยนะ แกงแซ่บเหมือนเห็ดรังแหล่ครับ เห็ดชนิดนี้
ได้ ได้จ้ะ แข็งดี เดี๋ยวกันเด้อ
เห็ดเผิ้งขาลายครับ ดอกงามๆเลย
สองดอกจ้ะ
เขาจะหากลับแล้วครับ เริ่มค่ำแล้ว
ขากลับจ้า เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยข้างถนน
ดอกงามอีหลีเนาะ
แม่นจ้ะ
ผลงานของเฮาครับมื้อนี้ครับ เกือบเต็มกะต่าครับ กะต่าใหม่เลยครับ
เบิ่งเห็ดเป็นท่อน เห็ดงามๆ เป็น
เห็ดปวกหอมแฮงเนาะ กำลังเห็ดแดงกอ
หอมจ้ะ แล้วเป็นเห็ดปวกขาวเด้ เห็ดปวกขาวโป่ง
มัน ครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อดีอีกมื้อหนึ่งนะครับ ที่หามาฝากพี่ฝากน้องเนาะ เก็บเห็ดมื้อนี้มันหมานเลย ได้หลากหลายเห็ดครับ เห็ดปวก เห็ดแมงกอ เห็ดละโงก เห็ดไข่ โอ้ เห็ดเผิ้งครับ หลากหลายเห็ดครับ มื้อนี้เบิ่งก็จุใจนะครับ ถือว่าหมานแฮงนะครับพี่ นี่สาวหลัดมันพ้อเห็ดปวก มันหมานเลย ตบท้ายด้วยเห็ดกอแดงใหญ่เนาะ นี่ครับ เออ มีดอกใหญ่ๆ นี่ เห็ดนาจะหลวยเด้อพี่น้องเด้อครับ บ่แม่นเห็ดอยู่ภาคเหนือเด้ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปส่งท้ายครับ จบจากคลิปนี้ผมจะกลับศรีสะเกษครับ ไปหาเบิ่งเห็ดปวกให้พี่น้องเบิ่งต่อนะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับ อยู่ที่นาจะหลวยก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดีเนาะ ไปไสก็ทักทายกันนะครับ อยู่เทิงภูก็ตามนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหมือนพี่น้องญาติมิตรสหายเนาะ ถือว่าทางอำเภอนาจะหลวยเพิ่นนี่มิตรไมตรีดีแฮงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้มันมักเริ่มคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลาซอนเพื่อเป็นกำลังใจผมกับสาวหลั่นไว้นะครับเด้อสำหรับคลิปหน้าเราจะไปเก็บอยู่ที่ศรีสะเกษไปลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่เห็ดปวกไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมก็ตะพายจังซี่แหล้วครับให้สาวหลั่นไปหาพ้อเห็ดจังเก็บนะครับซอยกันนะครับไปฝนกำลังตกครับรินปอกแป๊กปอกแป๊กลงมาแล้ว ฝนตกแฮงครับพี่น้องโอ้ยครับทางมีแต่น้ำครับ เปียกตามเคยครับ